สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีจัดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดรุ่นที่ สี่ เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ ลดการกระทำความผิดซ้ำและคืนประชากรที่มีคุณภาพสู่สังคม เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ที่วัดนิคมสามัคคีชัย บ่อหก ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดรุ่นที่ สี่ โดยมีนางละอองทิพย์ ปนัดสาโก ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี นางชนิตา แสงพบ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการผู้แทนคณะวิทยากร อาสาสมัครคุมประพฤติเข้าร่วมโครงการ ด้วยกรมคุมประพฤติในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการคุมประพฤติ การพัฒนาพฤตินิสัย แก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติด ในกระบวนการคุมประพฤติได้มีแนวคิดในการพัฒนากระบวนการแก้ไขฟื้นฟู พัฒนาพฤตินิสัยผู้เสพยาเสพติด ที่ได้รับการจำแนกในกลุ่มความเสี่ยงระดับปานกลางภายใต้โครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติด ซึ่งจะช่วยให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้ตระหนักว่ายังมีผู้ที่เต็มใจจะให้โอกาสและเอาใจช่วย ให้พวกเขาสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ลดการกระทำผิดซ้ำซ้อนและเปิดโอกาสให้บุคคลเหล่านี้กลับมาเป็นประชากรที่มีคุณภาพ ส่งผลให้สังคมส่วนรวมกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ซึ่งการดำเนินการโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดรุ่นที่ สี่ ในครั้งนี้ มีระยะเวลา ห้า วัน แบ่งเป็นการอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจำนวน สี่ วัน ศึกษาเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจำนวน หนึ่ง วัน มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน สี่สิบสี่ คน และอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมจังหวัดลพบุรีจำนวน สี่ คน ที่เข้ามาร่วมสังเกตการณ์ทั้ง ห้า วัน โดยเน้นให้ผู้เข้ารับการอบรมได้สำรวจและรู้จักทรัพยากรภายในตนเอง ที่จะสามารถนำตนเองไปสู่การสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ ในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพื่อไม่ให้กลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้โทษอีกต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆ สนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ